เฮียโค้เนี่ยเอ้ยเอ้มันก็ทำแต่งงานทำแต่งงานขัดขัดท sure> ู <m <m ่ทูทูขัดขัดโอ้โหแม่เฮ้ยอะไรวนะเนี่ยไม่ดีแน่เลยแกเข้ามาแบบไม่ได้ถอดรองเท้าใช่ไหม นั่นใช่ใชมร่าง่ายสร็จยังฮะเสี่ยแห่งยมโลกอาวุธคู่กายแบบนี้ขุ่นมันถังแก๊สแบบนี้น่าอย่างซี่ตัวเฮียแล้ววะเนาะไม่ใช่เฮียนะเมียกูเองฉันบอกแกแล้วใช่ไหมฮะถ้าเกิดจะพาเพื่อนมาบ้านนี่ให้บอกฉันก่อนมันเปลือยข้าวับข้าวเข้าใจไหมอ่ะแต่เมียจ่าคือไอ้เนี่ยงยุ่ิย์มันก็เดินเข้ามาถึงไม่ทั่มาทำเป็นเฉยเฉยเราไปจะมารับมันไปเที่ยวใช่ไหมล่ะฮะไอ้ห่าลากเนี่ยมึงโดนกันคู่นั่นแหละกระชิบให้แล้วเฮ้ยช่วยกูด้วยเพื่อนมันฆ่ากูแน่ ฉันว่าตอนนี้เราควรจะวิ่งให้เร็วที่สุดนะเบิดไปเลยโอ้โหดูหน้ามันมึงคนหรือผีเนี่ยเฮ้ยลากุูด้วย้เพื่อนลากรูด้วย้ให้ไวให้ว่องเพื่อนเข้าไปเข้าไปเข้าไปเฮ้ยดูว่ากูเล่นโฮกสวิตโฮมอยู่นะเนี่ย จ้าเอ๋จ้าเอ๋จากถือมีดต้องมาถือม็อบถูพื้นโอ,อ้ยชีวิตตกต่ำนอนตุ๊บสบายแฮเลยมึงไม่เจอกระล้องทั้งวันเฮ้ยอ,อ,อย่ามาเพื่อนอย่ามาไม่งามไส้เลยมึง